สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านครับขอต้อนรับผู้ชมทางบ้านทุกท่านสู่รายการดีๆสาระดีๆแบบนี้กับรายการ Anti Aging by หมอมาศนะครับรับผมเป้พีระยุทธนะครับกล่าวต้อนรับผู้ชมทางบ้านอย่างเต็มรูปแบบนะครับเพื่อก้าวสู่รายการดีๆแบบนี้ครับเรื่องราวแห่งการชะลอวัยการลดการอักเสบของเซลล์จากภายในสู่ภายนอกแล้วให้เรามีคุณภาพชีวิตนะครับที่ดีเรียกว่าสูงสุดนะครับกับการใช้ชีวิตแบบ Anti Aging จริงๆครับ ตอนนี้เราอยู่กับพี่หมอมาศกล่าวต้อนรับพี่หมอมาศไม้ประเสริฐนะครับ แพทย์ผู้มีประสบการณ์ในเรื่องราวศาสตร์แห่งการชะลอวัยและย้อนวัยครับ สวัสดีครับพี่หมอมาศ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นคำถามที่หลายคนฝากถามมาพี่หมอมาศ
ว่า
ว่ายังไงไหมทำไมถึงคงความอ่อนเยาว์เหมือนเด็กทารกขนาดนี้
หมายถึงใครตัวเอง
หนังหน้าพี่ไง
อ๋อโอเคนะครับนะก็
ล้อเล่นเรื่องจริงมันไม่ขนาดนั้นหรอก
เรื่องจริงไม่ได้ล้อเล่นเรื่องจริง
เอาอีกแล้วเป็นเอาเยอะเรื่องราวแห่งการชะลอวัยการย้อนวัยเนี่ยพี่หมอ
อ่า <laughs> คือ ล้อเล่นมาก็เอาจริงไง <laughs> เอออ่ะ
เอางั้นเหรอ เรื่องราวการชะลอวัยและย้อนวัยนะท่านผู้ชมทางบ้านก็เป็นเรื่องราวที่ใครหลายๆคนนะครับอยากดูดีนะครับแต่ประเด็นเนี่ยหลายคนนะครับก็ไปสแสวงหา
อืม อืม อืม
บ้างก็อาจจะไปเรียกว่าซื้ออาหารเสริม
อืม
บ้างก็จะไปออกกำลังกาย
อืม
บ้างก็จะไป ทำอะไรอะหลากหลายรูปแบบอะเครื่องสำอางก็มี
เออ เออ
บางคนก็ไปว่าเรื่องสเต็มเซลล์ก็มี
อืม
บางคนก็ไปว่าเรื่องของดึงหน้าไปเลยก็มี <laughs> อยากคงความอ่อนเยาว์ให้ดูดีแล้วก็เวลาไปไหนมาไหนใช่ไหม
อืม อืม
คนก็มองแล้วรู้สึกว่าสดใสกับชีวิต
เออ
แต่เป้ไม่ทราบว่าถ้าเราเลือก option อย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายกับชีวิตน่ะ เราจะเลือกแบบไหนดีหรือเราจะไปดูที่อะไรดีที่มันจะคงความอ่อนเยาว์แล้วต้นเหตุแห่งความอ่อนเยาว์เนี่ยมันมาจากไหนดีกว่า
อืม โอเคนะครับนะวันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องราวของ ศาสตร์ของชะลอวัยด้านหนึ่งนะครับก็คือเรื่องราวของฮอร์โมนแห่งความอ่อนเยาว์นะครับคือถ้าพูดถึงเรื่องของ การดูดีการดูไม่เสื่อมไม่เหี่ยวไม่แก่เนี่ยก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนก็แสวงหานะครับว่าหลายคนก็พยายามที่อยากจะหาวิธีว่าฉันจะทำยังไงให้ตัวเองเนี่ย ดูเรียกว่ามีสมรรถภาพของร่างกายที่ดีแบบนี้ไปได้นานที่สุดนะครับนะซึ่งแน่นอนนะครับในเรื่องของศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยเราเชื่อว่าความเหี่ยวความเสื่อมความแก่ความเป็นโรคหรือการแม้แต่การเป็นมะเร็งอะไรก็ตามนี่นะครับล้วนแล้วแต่มีต้นเหตุทั้งสิ้นนะครับและหนึ่งในต้นเหตุที่สำคัญอันนั้นนี่นะครับนะก็คือเรื่องราวของภาวะฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงนะ
ครับ
คือจริงๆแล้วมีเรื่องราวหลายเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอักเสบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอนุมูลอิสระนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานหนักหักโหมนะแต่เรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันเลยนะครับก็คือเรื่องของฮอร์โมนนะครับนะซึ่งในร่างกายของเราเนี่ยมีฮอร์โมนเยอะแยะมากมายนะครับนะแล้วก็ ฮอร์โมนหลาย ๆ ชนิดเนี่ยส่วนใหญ่มักจะส่งผลให้ร่างกายเนี่ยให้เซลล์เนี่ยทำงานได้อย่างสมบูรณ์แล้วก็เต็มที่นะครับนะแต่ว่า ฮอร์โมนบางตัวนะครับถ้ามีเยอะเกินไป มันก็อาจจะส่งผลให้เกิดความเหี่ยวแก่ แล้วก็เกิดความชราได้นะครับนะซึ่งเจ้าอิทธิพลของฮอร์โมนเนี่ยมีอิทธิพลตลอดช่วงของอายุนะครับไม่ใช่มีอิทธิพลเฉพาะในตอนที่แก่ๆเท่านั้นนะครับแต่ว่าฮอร์โมนบางตัวนี่นะครับอาจจะมีความผันผวนปรวนแปรก่อนวัยอันควร คือมักจะเจอในวัยไหนรู้ไหม
อืม วัยไหนครับ
วัยทำงาน
อืม
วัยทำงานเนี่ยบางคนเนี่ยนะครับโทรมเร็วกว่ากำหนดในขณะที่บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยโทรมวัยทำงานเอาง่ายๆ25 ถึง 35เนี่ย
ครับ
คนบางคนก็จะดูแตกต่างไม่มากเท่าไหร่นะเพราะว่าฮอร์โมนในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ peak
อืม
แต่ในบางคนเนี่ยถ้าดูแลตัวเองไม่ดีเนี่ยบางที 30 เริ่มแก่ละ
อืม
เพราะว่า 25 ถึง 30 เนี่ยยังพอแล้วเรียกว่ามี reserve หรือยังพอที่จะทนได้
ครับ
นะแต่พอ 30 35 เนี่ยมันจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าใครที่ดูแลตัวเองไม่ดีเนี่ยฮอร์โมนก็จะร่วง
อืม
นะครับหลังจากนั้นเป็นต้นไป 35 นะครับเป็นต้นไปจนถึง 40 40 ถึง 50 จะเจออีกภาวะหนึ่ง
อืม
ภาวะฮอร์โมนอีกกลุ่มหนึ่งที่ร่วงนะซึ่งตอนตรงนี้เนี่ยครับ
หลุดเลย
คนวัย 40 ถึง 50 จะเริ่มรู้สึกว่าเสื่อมชราละ
อืม
นะในบางคนนะแต่ถ้าจะรู้สึกชัดเจนคือ 50 ถึง 60 เพราะว่าธรรมชาติของมนุษย์ฮอร์โมนพวกนี้ร่วงลงหมดทุกคน
ครับ
นะเรามาดูตัวแรกเลยดีกว่าว่าฮอร์โมนตัวแรกที่มีผลต่อความเสื่อมชราในช่วงต้นๆของอายุ
อืม
เมลาโทนิน
อืม
เจ้าเมลาโทนินเนี่ยนะเป็นฮอร์โมนที่หลั่งออกมาจาก ต่อมในสมองชื่อว่าต่อมไพเนียลไม่ใช่ต่อมใต้สมองนะ
ครับ
ต่อมไพเนียลนะครับนะเจ้าต่อมตัวนี้เนี่ยครับนะจะหลั่งเมื่อ มีความ contrast นะ contrast คืออะไรอะ
อืม ความ
ความแตกต่างของแสงแดดกลางวันและกลางคืน
อืม อืม
นะตอนกลางวันเนี่ยแสงแดดพระอาทิตย์เนี่ยแสงจ้า ชัดเจนนะอย่างเช่นเราออกมาข้างนอกนี้เราจะเห็นแสงนะแล้วไม่ว่าเราจะอยู่ในบ้านอะไรแสงพวกนี้มันมีอิทธิพลเข้ามาหมด
ครับ
สิ่งเหล่านี้กระตุ้น ต่อมใต้ต่อมสมองต่อมไพเนียลส่วนนี้ด้วย
อืม
นะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยพอเวลาที่ฟ้าปิดมืดมิดสนิทอะไรเกิดขึ้น
อืม
นะก็จะทำให้เกิด contrast คือแสงสว่างมากกับแสงสว่างน้อย contrast ยิ่งมากเท่าไหร่เมลาโทนินก็จะยิ่งหลั่งมากเท่านั้นนะดังนั้น6 โมง 1 ทุ่มเนี่ยฟ้ามืดแล้วใช่ไหม
อืม
หลังจากนั้น 2-3 ชั่วโมงคือ2 ทุ่ม 3 ทุ่มเนี่ยนะไม่เกิน 4 ทุ่มเมลาโทนินจะหลั่งช่วงที่เมลาโทนินหลั่งเนี่ยเราจะเริ่มเกิดอาการง่วง
อืม
นะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับนะพอแสงมืดมิดสนิทเนี่ยนะครับนะมันก็จะเกิดความเขาเรียกว่าเกิด contrast เกิดขึ้นนะเมลาโทนินก็จะหลั่งปุ๊บเนี่ยทำให้เรารู้สึกเกิดความง่วง
อืม
นะเพราะฉะนั้นเมลาโทนินจะเกี่ยวข้องกับการนอนหลับ
อืม
เกี่ยวข้องกับการนอนหลับนะทำให้เรารู้กลางวันกลางคืนกลางคืนหลับสนิทดีกลางวันนอนไม่หลับ
อืม
ใครที่มีปัญหาเรื่องเมลาโทนินก็จะทำให้กลางคืนก็ไม่หลับแล้วกลางวันก็ง่วง เพราะว่ามันหลงเวลาเหมือนกับที่เวลาที่เราไปต่างประเทศใครหลายคนไปต่างประเทศแล้วหลงเวลาเพราะว่ามันยังติดเวลาที่บ้านตัวเองอยู่นะอันนั้นก็เรียกว่า
อืม ครับ อืม
jet lag นะครับนะแต่บางคนเนี่ยไม่ได้ไปต่างประเทศที่ไหนนะอยู่เมืองไทยนี่แหละนะอยู่บ้านตัวเองนี่แหละแต่ปรากฏว่ากลางคืนก็ไม่นอนเป็นนกฮูกเลยกลางวันก็ง่วงเหงาหาวนอนนะนี่ก็แปลว่าพฤติกรรมของเมลาโทนินหรือพฤติกรรมไลฟ์สไตล์ของตัวเองเนี่ยมันเสียไปทำให้เกิดปัญหานะครับแล้วก็
อืม
ไม่เกิดการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่เกิดการหลั่งฮอร์โมนที่ดีนะครับนะ
ครับ อุ๊ยหน้าคล้ายกันมากเลยสองคนนี้
นะอันนี้เป็นภาพกราฟิกว่าเวลาแก่แล้วเป็นยังไงนะ
อ๋อ แต่ก็ยังสวยอยู่นะแก่แล้วอะ
ก็มันใช้ภาพกราฟิกไงถ้าของจริงมันจะไม่ใช่อย่างนี้ละ
อืม คงไปกว่านี้แล้ว
เมลาโทนินมีบทบาทอะไรรู้ไหม
ครับ
ต่อต้านความชรา antioxidant นะ
โอ้
เมลาโทนินเนี่ยเป็น antioxidant ที่มีฤทธิ์สูงมากนะ
อืม
มากกว่าวิตามิน A C E ที่หลาย ๆ คนบริโภคเข้าไปที่ซ้ำไปนะมันมีฤทธิ์
อืมอืม
antioxidant นะป้องกันเซลล์เสื่อมเหี่ยวแก่และป้องกันมะเร็งนะครับ
ครับ
ในปัจจุบันเนี่ยมีบทบาทของเมลาโทนินที่เอามาใช้ในผู้หญิงที่เป็นมะเร็งเต้านม
อืม
นะพบว่าช่วย ลดความรุนแรงหรือลดการเขาเรียกว่าการ recurrent การอะไรการเป็นกลับซ้ำใหม่
อืม
นะของเจ้ามะเร็งเต้านมได้ด้วย ดังนั้นแล้วนี่นะครับเมลาโทนินยังมีบทบาทแบบนี้อีกนะครับนะต่อต้านความชรานะลดความชรา ดังนั้นในคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนนอนไม่ดีเมลาโทนินไม่ดีด้วยนี่นะครับนะก็จะพบว่ามักจะเหี่ยวแก่เร็วกว่ากำหนดนะ
อืม ครับ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าเมลาโทนินเนี่ยเป็นฮอร์โมนตัวแรกที่หลั่งตอนกลางคืน
อืม
แล้วมันก็ไปกระตุ้นตัวถัดไปคือ growth hormone นะกระตุ้น ฮอร์โมนเพศกระตุ้นฮอร์โมนตัวนั้นตัวนี้ให้ฮอร์โมนของร่างกายเราอยู่ในเกณฑ์ที่สมดุล ดังนั้นถ้าไอ้เจ้าตัวแรกมันเจ๊งไปเนี่ยอะไรเกิดขึ้น
อืม
นะฮอร์โมนเกือบทุกชนิดก็จะรวนด้วยเช่นเดียวกันนะครับนะพูดถึงตัวถัดมาคือ growth hormone นะ
อืม
เจ้า growth hormone เป็นฮอร์โมนตัวที่ 2 ที่ถูกกระตุ้นโดยเมลาโทนิน
อืม
ดังนั้นถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยช่วง1ทุ่มถึง3ทุ่มเราจะหาว1วอด
อืม
นะเขาเรียกหาว1วอดปะ หาววอดวอด <laughs> หาวสักรอบหนึ่งเนี่ยนะครับแต่ว่าบางคนจะไม่ค่อยสนใจเพราะไม่ใช่เวลานอนของเรานะ
เออประมาณนั้นแหละ ครับ
ซึ่งถ้าเกิดในมนุษย์ยุคอดีตเนี่ยเราเข้านอน
อืม
เราก็จะไปหลับสนิทตอน5ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งในช่วงที่หลับสนิทนี่คือยุคอดีตนะ
อืม ครับ
ซึ่งช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ growth hormone หลั่ง growth hormone จะหลั่งเมื่อเราหลับสนิท
อืม
แต่ถ้าเราไม่หลับหรือเราหลับได้ไม่ดี growth hormone ก็จะหลั่งได้น้อย
อืม
คนนั้นก็จะมีการพร่อง growth hormone เพราะ growth hormone เนี่ยต้องอาศัยการหลับที่สนิทในช่วงเวลากลางคืน
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับนี่ก็เป็นอีกฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งที่มักจะมีปัญหา
อืม
growth hormone มีบทบาทอะไรมีบทบาทในวัยเด็กที่สำคัญมากมันจะสูงขึ้นในวัยรุ่น
อุ้ยเหมือนน้องกันเลย เออ
นะฮะตอนที่วัยเด็กเนี่ยช่วงกำลังยืดตัว8ขวบ9ขวบ10ขวบเด็กบางคนเนี่ยอ้วนๆท้วมๆนี่นะ
เออ
พอเจอ growth hormone เข้าไป growth hormone จะทำให้เซลล์แบ่งตัวทุกเซลล์เซลล์กระดูกแบ่งตัวยืดยาวออกเซลล์ผิวหนังผิวพรรณ
อืม
เปล่งปลั่งสดใสนะมีน้ำมีนวลนะแล้วก็ ไขมันสลายออกจากร่างกายไป
อืม
แล้วก็กล้ามเนื้อเป็นมัดๆขึ้นมา
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือหน้าที่ของ growth hormone นะการแบ่งตัวของเซลล์การสลายไขมันการเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับดังนั้นแล้วนี่นะครับพอ
อืม
growth hormone ลดลง นะในวัยผู้ใหญ่ growth hormone ยังมีไหมมีแต่น้อยกว่าตอนวัยรุ่นเยอะ
อืม
แต่การที่มันมีอยู่เนี่ยมันก็ยังคงสภาพเมื่อกี้เอาไว้แต่ถ้ามันลดลงอย่างรวดเร็ว 1 เซลล์ไม่แบ่งตัว 2 ไขมันมาพอกพูน 3 กล้ามเนื้อลีบ
ครับ
เมื่อเซลล์ไม่แบ่งตัวเซลล์ทั่วร่างกายนะแต่สิ่งที่เราเห็นคือเซลล์ผิวหนัง
อืม
นะหนังตาห้อยตาตกบางคนตาร่วงตกลงมานะ
อืม อืม
ริ้วรอยใต้ดวงตาตาหมองคล้ำเป็นหมีแพนด้า ร่องแก้มร่องมุมปากหน้าห้อยย้อยหย่อนยาน
ร่องมุมปากเดี๋ยวขอย้ำได้ไหมเขาเรียกร่องน้ำหมาก
ร่องน้ำหมากนะเวลาพูดก็จีบปากจีบคอคือผิวมันเหี่ยวบางตรงนี้หมดเลย
เออ ครับ
นะ ถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยจมูกโด่งๆบางทีจมูกก็จะร่วงเพราะอะไรเพราะว่าจมูกเนี่ยมันเป็นเนื้อเยื่ออ่อนมีกระดูกอ่อนมีเนื้อพวกนี้เนี่ยพอมันไม่แข็งแรงไม่เหนียวไม่แข็งแรงมันก็ร่วง
มันมีกล้ามเนื้อไหม
หล่นลงไปมีกล้ามเนื้อแต่น้อย
อ๋อ
นะแต่โครงกระดูกไม่มีนะ
ครับ
ดังนั้นแล้วเนี่ยห้อยย้อยหย่อนยานห้อยไม่ห้อยเปล่าเอาไขมันมาพอกพูนตรงส่วนกลางของลำตัวด้วย
อืม
ดังนั้นส่วนใหญ่แล้วฮอร์โมนแห่งความอ่อนเยาว์เนี่ยเวลามันลดลงมันจะทำให้เกิดการอ้วนเกือบทุกตัวเลย
น่ากลัวนะเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็น growth hormone เดี๋ยวมีไทรอยด์มีอะไรตามมาอีกนะ
อืม
ตัวถัดไปไทรอยด์
อืม
ไทรอยด์นี่ก็เป็นอีกฮอร์โมนหนึ่งเราเห็นได้ว่าเจ้าตัว growth hormone นี่นะมันมักจะมีปัญหาเนี่ยบางทีเนี่ยตั้งแต่วัยทำงานเลย เพราะเมื่อกี้
อืม
growth hormone เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับไลฟ์สไตล์นะการนอนดึกการอดนอน การกินอาหารมื้อดึก การกินแป้งและน้ำตาลเยอะการกินไขมันเยอะ
อืม
ความเคร่งเครียด สิ่งเหล่านี้ทำให้ growth hormone ลดลง ดังนั้นบางทีเนี่ยยังไม่ต้องรอแก่หรอกเจ้าตัวหลายคนเนี่ยดูแก่ก่อนวัยก็เพราะว่า
อืม
growth hormone นี่แหละ
ครับ
อีกฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งที่มักจะแปรปรวนในวัยทำงานคือเจ้าไทรอยด์
ครับ
เจ้าไทรอยด์ฮอร์โมนเนี่ยไทรอยด์จะอยู่ตรงคอของเรานี่นะครับนะมีหน้าที่สร้างไทรอยด์ฮอร์โมนซึ่ง
อืม
ไทรอยด์ฮอร์โมนมีหน้าที่กับการเผาผลาญพลังงาน
อืม
การเผาผลาญพลังงานหมายความว่าเวลาที่เรากินอะไรเข้าไป นะกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเราจะเอาสารอาหารนั้นไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันเข้าไปเผาผลาญให้เกิดพลังงานในเซลล์เนี่ย จะต้องมีไทรอยด์ฮอร์โมนกระตุ้นเปรียบเทียบเหมือนกับไทรอยด์เป็นเตาแก๊สอะ
อืม
บางทีเนี่ยเรามีหมูเห็ดเป็ดไก่ในครัวเยอะแยะเลยนะ
อืม
แต่ไม่มีเตาแก๊สเราก็ทำกับข้าวไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันพอไทรอยด์ฮอร์โมนร่วงลงอะไรเกิดขึ้น
ครับ อืม
นะเซลล์ไม่มีพลังงานกินเข้าไปไม่มีพลังงาน
อืม
ง่วงเหงาหาวนอนเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียนะบางคนตาบวมๆตอนเช้าๆนะสายๆยุบลงอย่างนี้นะนิ้วบวมๆตอนเช้าๆสายๆยุบลงอันนี้ก็เกิดจากไทรอยด์ด้วยเช่นเดียวกัน
เพลีย ครับ
ผิวแห้งเหี่ยวนะ
เล็บเปราะ
ใช่เล็บฉีกขาดเปราะบางสมองไม่มีแรงไม่มีการทำงานก็ หดหู่ท้อแท้ซึมเศร้านะ
อืม
เบื่อหน่ายเซ็งขี้หลงขี้ลืมอ้วนง่าย
อืม
นะไม่กินอะไรก็อ้วนอันนี้อาจจะสงสัยว่าไทรอยด์ไม่พอหรือเปล่า
อืม น่าสงสัยนะ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับเจ้าฮอร์โมนเหล่านี้เนี่ยก็เป็นฮอร์โมนที่เรียกได้ว่ามีบทบาทอันหนึ่งคำถามคือเจ้าไทรอยด์ฮอร์โมนเนี่ยลดลงจากอะไร
เออ ครับ
สิ่งที่เราเจอคือไม่ใช่โรคไม่ใช่เป็นโรคของต่อมไทรอยด์นะ
อืม
ต่อมไทรอยด์ยังคงทำงานปกติสร้างฮอร์โมนได้ตามปกติแต่พฤติกรรมของเจ้าตัวทำให้ฮอร์โมนไทรอยด์เอาไปใช้งานไม่ได้
อืม
การที่ฮอร์โมนไทรอยด์ใช้งานไม่ได้เกิดจากหนึ่ง อดอาหารเป็นคนที่ชอบอดอาหารนะควบคุมน้ำหนักเคยอดแล้วลงพอตอนหลังๆอดแล้วจะไม่ลงเพราะไทรอยด์มันลดการทำงานลง
อืม ครับ
นะหรือขาดวิตามินบางอย่างอย่างเช่นวิตามิน
อืม
B2 B6 B12 เซเลเนียมซิงค์นะสังกะสีเนี่ยนะแล้วก็ไอโอไดน์นะไอโอดีนเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ไทรอยด์ทำงานบกพร่องได้นะครับนะการได้รับสารโลหะหนักเป็นพิษ
อืม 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 ครับ อืม
นะสารโลหะหนักขอโทษสารโลหะในร่างกายมากๆอย่างเช่นปรอทตะกั่วนะครับนะหรือสารที่ปนเปื้อนมาในอุตสาหกรรมอาหาร
อืม อืม
นะอย่างเช่นสารพลาสติก PCB อะไรทั้งหลายพวกนี้นะ
อืม
ก็จะทำให้ฮอร์โมนไทรอยด์ทำงานได้ไม่ดี
อืมอืม
ดังนั้นคนหลายคนเนี่ยนะครับพอเข้าสู่วัยกลางคนนะ20 30เนี่ยจะเริ่มอ้วนคุมอาหารออกกำลังเอ๊ะทำไมฉันไม่ยอมลงสักทีหนึ่ง
ครับ
นะนี่คือการเผาผลาญของร่างกายที่
อืม
ลดลงนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วยังมีฮอร์โมนอีกหลายตัวอย่างเช่นฮอร์โมนเพศ
อืม
นะเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนเทสโทสเตอโรนซึ่งเจ้าฮอร์โมนพวกนี้เนี่ยนะเป็นฮอร์โมนที่จะมีปัญหาตอนวัยสัก 40 50 60
ครับ
แต่เจ้าฮอร์โมนกลุ่มแรกๆ growth hormone เมลาโทนินไทรอยด์เนี่ยมักจะเกิดในคนที่วิถีชีวิตไม่ดี
อืม
ในช่วงวัยรุ่นนะตั้งแต่วัยรุ่นเลยนะไปแสดงออกตอนวัยทำงาน
ครับ อืม
นะทำงานหนักเครียดหักโหมกินอาหารไม่ดีชอบกินอาหารตามใจปากของตัวเอง
อืม
ไม่ออกกำลังกายภาวะความเครียดสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ทำลายฮอร์โมนแห่งความอ่อนเยาว์แล้วทำให้คุณดูแก่ตั้งแต่คุณยังอยู่ในวัยทำงาน
โอ้แย่แล้ว
แต่ถ้าเกิดคุณดูแลตัวเองดีไปเรื่อยๆสิ่งที่คุณจะต้องเจออีกทีคือฮอร์โมนเพศ
ครับ
ซึ่งฮอร์โมนเพศเนี่ยจะไปเจอเอาอีตอนวัย 40-50 ปี
อืม
นะเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนเทสโทสเตอโรนเนี่ยนะ
อืม
ซึ่งเดี๋ยวช่วงหน้านะเราจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเจ้าฮอร์โมนเพศเนี่ยมันมีบทบาทยังไงแล้วไม่ใช่เฉพาะฮอร์โมนเหล่านี้ที่ดีอย่างเดียวนะ
ครับ
ฮอร์โมนที่ทำให้แก่ก็มี
อ่า
นะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมารับฟังกัน
อุ๊ยน่าสนใจอุ๊ยใครไม่อยากแก่นะครับนี่ช่วงหน้ายิ่งสำคัญมากนะครับห้ามขยับตัวและหลีกหนีไปไหนนั่งฟังนั่งดูเลยนะครับเพราะว่าเราจะชะลอวัยจากภายในสู่ภายนอกในเรื่องราวของฮอร์โมนครับเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
ในวันนี้นวัตกรรมความงามได้ก้าวหน้ามาอีกขั้น กับการศัลยกรรมที่เป็นธรรมชาติที่สุด สวยที่สุด และปลอดภัยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดตกแต่งดวงตาด้วยเทคนิคพิเศษ หรือการเสริมจมูกด้วยซิลิโคนใหม่ล่าสุด บิดได้ งอได้ไม่เสียทรง และเป็นธรรมชาติ จากประสบการณ์การดีไซน์รูปหน้ามาอย่างยาวนาน ทุกเสียงตอบรับล้วนประทับใจกับความสวยแบบเป็นธรรมชาติ ด้วยการออกแบบความงามจากคุณเป้พีระยุทธผู้เชี่ยวชาญด้านการดีไซน์รูปหน้า
ก็รู้สึกดีคือตอนแรกอะลูกตากลัว แต่ทีเนี้ยพี่ชาย พี่สาวหรือใครที่เขาเห็นเราเขาก็อิจฉามากเลยเขาบอกทำไมหน้าไม่เขียว แต่ลูกตาคือแบบเจ็บทรมานเนาะตอนทำเรารู้สึกกลัว
อืม ดูในนี้น่าสวยอ่ะ
แต่กลายเป็นว่าหน้าเราไม่บวมทุกคนไม่รู้ว่าเรา เพิ่งไปทำจมูกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
น้องสะใภ้ก็เลยตามมาด้วยเพราะว่าเพื่อนเขาไปทำแล้วเขาไม่โอเคเขาอยากมาแก้เพราะคือเขาเห็นหน้าตุ๊กตาแล้วเขาคิดว่าเออเขาอยากมาทำที่นี่
อืม
ทุกคนเอางี้นะคะ ถ้าทุกคนรู้ว่าออนทำมา ทุกคนจะถามคำเดียว เจ็บไหมต้องวางยาสลบไหม
เออใช่
ออนจะบอกว่า เจ็บตอนฉีดยาชาแล้วที่เหลือออนสลบเองคือหลับค่ะเพราะมันไม่รู้สึกอะไรเลย
ครับ
แล้ว
ครับ
เหมือนพื้นที่มันแบบมันสบายมัน relax มากในการทำตา
อืม อืม
มันทุกอย่างมัน relax จริง ๆ นะคะ
พูดง่ายๆครับว่าแผลสวยมากนะครับแล้วเครื่องตัดเนี่ยเครื่องเลเซอร์ก็เป็นเครื่องรุ่นใหม่ด้วย ก็อย่างที่เห็นนะครับอันนี้คือ3วันหลังทำแล้วก็นะครับอันนี้หลังทำทันทีนะครับก็เรียกว่าทุกๆอย่างจะดีขึ้นในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นนะครับกับ Smart Clinic Smart Makeover ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อยากสัมผัสความสวยแบบเป็นธรรมชาติ ต้องที่ Smart Clinic 081-818-9937 086-324-4842 02-578-0040 และ 02-907-0248